เล่าเรื่องกับมีน มนุษย์เราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ต่างก็มีเวลาแห่งการมีชีวิตอยู่บนโลกธาตุอย่างจำกัด ไม่นานเราทุกคนก็ต้องจากโลกใบนี้ไป ไม่มีใครที่จะสามารถมีชีวิตเป็นอมตะได้ โลกเป็นเพียงสถานที่ที่ดวงจิตวิญญาณผ่านมาพักพิงแต่เพียงชั่วคราว ไม่นานดวงจิตทุกดวงก็ต้องจากความฝันนี้ไปสู่อีกความฝันหนึ่ง เวลาแห่งความฝันนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หากถึงคราวที่ต้องไป สิ่งทั้งหลายก็จะเป็นเพียงแค่ภาพแห่งความฝันที่ผ่านมา ไม่มีใครสามารถหลีกหนีสัจธรรมข้อนี้ได้ ทั้งนี้ไม่มีใครสามารถจะเอาอะไรติดตัวไปได้ ดวงจิตที่ยังคงมีอวิชชา หลงเข้าใจผิด คิดเป็นจริงเป็นจัง ยึดมั่น ถือมั่น ดวงจิตเหล่านั้นก็จำต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพภูมิของโลกใบนี้ต่อไป ด้วยเพราะหาทางที่จะหลุดพ้นออกไปจากมิติแห่งความคิดความฝันนี้ไม่ได้ และเมื่อดวงวิญญาณได้ปฏิสนธิลงเกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นในภพภูมิใด ก็ย่อมต้องตกอยู่ในอำนาจของมิติภูมินั้น จนกว่าจะหมดเวลาลง แต่หากว่าดวงจิตที่ยังไม่หมดอวิชชา ดวงจิตนั้นก็ยังคงต้องแสวงหาแดนเกิดใหม่อีกร่ำไป วนเวียนอยู่เช่นนี้ ดวงจิตที่ถูกมายาสมบัติโลกเข้าครอบงำ ย่อมเกิดจากความหลง และเชื่อว่าสมมุติเหล่านั้นเป็นความจริง ดังนั้นถ้ายิ่งเกิดมา ยิ่งสะสมวิชา ความยึดมั่นถือมั่นในดวงจิตวิญญาณมากขึ้น วิถีบนโลกทุกวันนี้ได้สร้างมนุษย์ให้ไกลต่อพระนิพพานมากขึ้นทุกที นับวันมนุษย์ก็ยิ่งก้าวออกไกลจากดวงวิญญาณอันแท้จริงของตนเองมากขึ้น ด้วยเพราะมัวแต่สะสมอวิชชา ความโลภ ความหลงในมายาสมบัติโลก ซึ่งหากตายไปก็ต้องกลับมาเกิดอีก แล้วก็ต้องได้รับความทุกข์จากการเกิดอีก เป็นอยู่เช่นนี้ จนกว่าดวงจิตนั้นจะเริ่มต้นหาแสงสว่างหนทางพ้นทุกข์ การแสวงหาหนทางพ้นทุกข์จึงเป็นแนวทางของมนุษย์ผู้ประเสริฐทุกคน พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์ พระผู้รู้ ผู้หลุดพ้น ทุกพระองค์ ต่างก็แสวงหาแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยเพราะวิธีคิดแบบทางโลกนั้นไม่อาจหลุดพ้นไปจากทุกข์ได้ วิธีคิดแบบทางโลกมีแต่จะยิ่งเพิ่มความทุกข์ เพิ่มการเกิด เพิ่มการสะสม ความยึดมั่นถือมั่น การสร้างอัตตา ตัวตน และความหลงไหลในกิเลส มนุษย์ผู้ประเสริฐจึงต้องต่อสู้กับกิเลสภายในใจของตนเอง หากว่าจิตใจสามารถเอาชนะกิเลสที่ครอบงำความคิดภายในจิตใจของตัวเองได้ เมื่อนั้นดวงจิตวิญญาณนั้นก็จะมีการพัฒนาตัวสูงขึ้น และไม่ตกเป็นทาสของกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องผูกมัดดวงวิญญาณเอาไว้กับมายาสมบัติโลก ทุกวันนี้เราอยู่ท่ามกลางเรื่องราวโลก อันไร้สาระหาแก่นสารมิได้ มีแต่การสร้างภาพมายาให้หลงเชื่อและตกเป็นทาสแห่งความคิด สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้จึงไม่ใช่ความจริง แต่เป็นเพียงภาพมายาที่โลกสมบัติใบนี้ตกแต่งและหยิบยื่นภาพเหล่านั้นให้กับเรา เมื่อดวงจิตได้เสพภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้น จิตก็บังเกิดอวิชชา เกิดกิเลส ความอยากมี อยากได้ อยากเป็น ตามกิเลสมายาสมบัติโลก เป็นเหตุให้ดวงจิตนั้น ตก หลง ตกอยู่ในอำนาจของโลกนี้อีกต่อไป เวลาของโลกมีเหลืออีกไม่มากนัก จึงรีบพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเราเอง ให้พ้นจากอำนาจกิเลสโลก แต่โดยเร็ว ไม่เช่นนั้น หากความตายมาถึง ในขณะที่ดวงจิตวิญญาณยังคงถูกครอบงำไปด้วยอวิชชาความหลงแล้ว ดวงจิตวิญญาณก็จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ในมิติภูมิภพที่ดวงจิตวิญญาณนั้นหลงยึดมั่นถือมั่น ด้วยเพราะจิตที่ยึดที่ไหน ปรุงที่นั่น ย่อมเกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นที่นั่น ถึงแม้ว่ามิติแห่งโลกธาตุจะถูกทำลายลงไป แต่มิติภพภูมิก็ยังคงดำเนินต่อไป และเมื่อมิติแห่งโลกธาตุสมบูรณ์ขึ้นในอีกครั้ง ดวงวิญญาณก็จะต้องกลับมาอาศัยเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ดวงจิตวิญญาณที่ยังคงไม่สิ้นกรรม ยังไม่หมดสิ้นซึ่งกิเลส ยังไม่เข้าถึงพระนิพพาน จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักรเช่นนี้ หาหนทางหลุดพ้นออกไปไม่ได้ ความตายจึงเป็นเพียงทางผ่านของดวงจิตวิญญาณไปสู่การเดินทางอันยิ่งใหญ่ รอจนกว่าดวงจิตวิญญาณนั้นจะค้นพบทางกลับคืนสู่ความเดิมแท้ของตนเองได้สำเร็จ การเดินทางอันยิ่งใหญ่ของดวงจิตวิญญาณจึงจะสิ้นสุดลง กลับไปสู่ความสงบ สว่าง สิ้นอุปทาน สิ้นอวิชชา เป็นอนัตตา เป็นศูนย์ ศูนย์ตาในที่สุด ไม่ช้าไม่นาน ความฝันเรื่องนี้ก็ต้องจบลง แต่ก็ยังคงมีความฝันเรื่องใหม่ที่กำลังรอคอยเราอยู่ ที่น่าแปลกก็คือ ทำไมพวกเรากลับมาพร้อมและเต็มใจที่จะไปร่วมแสดงในละครเรื่องใหม่นี้ด้วย ทั้งๆที่ความฝันเรื่องแล้วเรื่องเล่าก็เคยผ่านเข้ามา ให้ดวงจิตวิญญาณที่มีอวิชชาความหลงหลุดเข้าไปติดอยู่ในวังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งไม่ว่าดวงจิตวิญญาณนั้นจะหลงไปยึดมั่นถือมั่นในภพภูมิใดก็แต่ สุดท้ายแล้วดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นต่างก็ต้องได้รับทุกข์แห่งการเกิดกันด้วยทั้งหมดทั้งสิ้น หากหยุดการเกิดได้เมื่อไหร่ ก็สามารถหยุดความทุกข์ได้เมื่อนั้น นิพพานจึงเป็นภาวะที่ดวงจิตวิญญาณพบกับความสุขอันยิ่งใหญ่ หรือที่เรียกว่าบรมสุขนั่นเอง ขอบคุณค่ะ